ตัวนี้เป็นตัว ร็อคโค่นะครับ ได้ยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นสีดำมีคาดตรงสือสีขาวให้ด้วย มือจับเป็นสีดำนะครับ ข้างล่างตรงแผงมือเปิดให้เป็นลายตัวนี้มาแล้วก็เป็นบุนุ่มมาให้นะครับ ส่วนภายในก็ค่อนข้างคล้ายๆกับตัว สองจุดสี่ ตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวเป็น double cab กับ สี่ประตูนะครับ ข้างล่างก็จะเขียนว่า สองจุดแปด นะครับ อ่า ด้านหน้าเป็นสีดำนะครับ จะต่างจากตัวปกตินะครับ ไฟก็เป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะครับ ราคานะครับ ราคา หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขอโทษนะครับ แต่ตัวนี้ให้เป็นแบบอุปกรณ์ผ่อนแรงฝาท้ายมาให้นะครับ แต่ตัวเมื่อกี้ไม่ได้ให้มานะครับ เราเปิดจะเบามากเลย นี่ขนาดรถมันข้างหน้ามันยกอยู่นะครับ ข้างหลังก็ให้ sport bar มาค่อนข้างแน่นหนานะครับ สวยดี ไป